พี่อุ้ม
อันนี้ครับ
เจ็บปะพี่อามาดิ
ได้ไหมเฮ้ย
แก๊ง
อันนี้ไก่เกม
ห้ากุมารเล่นไก่
ไก่อยู่นี่ไก่พี่อยู่นี่ อันนี้ไก่พี่แต่จริงๆแล้วไม่เปลี่ยนมาอันนี้ไก่เกมป๋าเกมให้เดี๋ยวเร็ว
ไหน
นี่นะครับ โชว์ไก่นะ
ไหนนกไก่ใคร
ไก่ไก่เกมเนี่ย
ไหนไก่เกมเหรอ ไหนไก่บัมอ่ะ
ป๋าอันนี้ไก่ไก่เดียว
อุ้ยอุ้ย
เดียวให้เกมแล้ว เนี่ย
แล้วไก่เดียวอยู่ไหน
ไก่เดียวนี้ ไก่เดียวนี้เนี่ย
ไหน ไหน
เนี่ยไก่
ปลาเปิดออกมา
บ่ายมันออกว่าเอา
ไก่ประมาณนี้
ไหน
ไก่เดียวนี้อย่า
นี่ไก่เยอะนี้
ไก่ผมอันนี้ครับ ไก่ผมอันนี้นะครับ
ไหน
อันนี้นะครับ ไม่นี่ไก่เดียวนะครับ
นี่ไก่ใคร
ไก่พิการไก่พิการไก่เดียวอยู่นี่
ไก่เดียว
อ่ามีสี่ตัวไม่ใช่เหรอ
หนึ่งสองสามสี่
แม่ทำน้ำมันถกเลยเอาไก่มาให้พี่ดิพี่อยากอุ้มไก่มั่งอะ
ป่าเปิดไก่ลิบอุ้มนะ
ที่ไหน
เนี่ย ไก่เล็บอยู่เนี่ย
เปิดป้ามันวิ่งเปล่า
ไม่วิ่งอ่ะ ไก่นี้มันจับได้
นี่นะครับ ไก่ของแท้ครับ
ป๋า รีบเอาออกมาได้ไหมอ่ะ
อันนี้ไก่ไก่ของผมนะครับ
ฮะ
เอาออกมาได้ไหมอ่ะ
เท่ไหมครับไก่ตัวนี้นะครับ
ลองดูดิ
นี่ไก่ของผมนะครับ
ไก่ตัวนี้ราคาเป็นหมื่นนะครับ
ไก่ของผมนะคะ เป็นหมื่นเลยครับ
นี่นะครับ ไก่ตัวนี้ราคาเป็น
อ้าวไอเดียวแล้วมันจะเราจับดิบัมจับดิบัม
แสน จับจับจับ
เฮ้ยอย่าวิ่ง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 
วิ่ง
ปล่อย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 เดี๋ยวไก่ตื่น
ไก่ตื่นเอ๊ะ
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวไก่ตื่น
พอดีอุ่นลายเลวร้ายไป
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาปล่อยไป
มันไม่อุ้มเลย
ไก่พวกของจริงพวกของเฟ
มันอยากให้ มันอยากนะ
ไป
สนแล้วครับ สนแล้วครับลิฟต์ลิฟต์ไม่เอาออกไม่เอาออกเดี๋ยวไก่ตื่น
เฮ้ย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 ไก่มาแล้วไก่มาแล้ว
ดูไก่คนเดียวดิเฮ้ยไก่
เฮ้ยไก่ไก่ดีกว่าไก่กูไก่กูไก่กูไก่
เละเทะแล้วครับ
กูไก่ พี่มาไก่จะลง ไก่แกไม่จับมัน
เฮ้ยยังไม่จับอ่ะเฮ้ย
ไก่บอกมันดื้อว่ะเฮ้ย
จับเลย เออ
นี่นะครับไก่เกมนะ
ฮะ
ไก่เกม
ไก่ใคร
ได้แล้ว
ไก่เกมเออ
โอ้ยอย่า
มาปล่อยไก่ลงมาก่อน
เดี๋ยวอย่ามาจิกเดี๋ยว
เดี๋ยวไก่ไปเก็บปะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไก่เก็บไก่เก็บ
เดี๋ยวต่อย
เอาไก่เก็บไหน เอาไก่เก็บเข้านี่เดี๋ยว
เฮ้ยปั๊มอย่าให้มันออก ไป
นี่นะครับดูงง
เอาไม่ได้อ่ะ
นี่นะครับ ดูเจ็บเกมไก่เกมมันจิกลิ
ไก่มันจะขออะไรหายวันวะ
ไม่ไก่ดู
ไก่มันต้อง
เออ
มันมันต้องให้เจ้าของอ่ะจับ
อุ้มเหมือนเด็กเลย อุ้มเหมือนเด็กเลยอ่ะไก่ลิฟ
ต้องให้เจ้าของจับอย่างเดียวมา
ฮะ
ไก่ลิฟ
มันจะไม่จิก
ไก่ลิฟไม่วิ่งหนีไก่ลิฟ
ไก่บาง
จับแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
ไก่บาง
เออ
ไก่เราชอบวิ่งนะหมา
ไก่ผมจับแป๊บเดียวก็ได้ป๋า
เออ ไหนไก่ไหน
เอาไก่ลิฟออกมาได้ไหมอ่ะล้างต้อง
นี่อุ้มไม่ได้อ่ะ
ฮะ
ล้างมือด้วย
ไก่ลิฟอ่ะ ได้แต่ถ้าเราอม
ที่ไหนอันไหน
จับ
มือใช่ปะ
นี่นี่
นี่อยากจับ
แต่ถ้าเราอมมือเราจะท้องเสีย
ของผมนี่
นี่อยากจับ
จับให้พี่เลยดิ
รีบไปเอาไก่ออกมาก่อน
อะไรนะไก่นะ
ไก่
มันวิ่งมาตอนมันมันไอ้นี่เดี๋ยวมันวิ่งหนี
มันไม่วิ่ง
โอ้โอ้โอ้
วิ่ง
ไม่วิ่ง
อย่าไปอย่าไป
ป่ะ
อย่าปล่อย
ลง
ของคดีไม่วิ่งไม่ไงไอ้ตัวนี้มันขออยู่แล้วช่างมัน
ไม่แต่ของประเดียวแต่ของ ของประเดียวอะเมื่อกี้เปิดออกมาโหวิ่งจูดเลย
เอามายืนรวมกันดิดูดิดูไก่ใคร
เพราะว่าไก่ตื่นไง ไม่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 
เดี๋ยวจับน้อย
พี่ขอถือไก่พี่ขอถือไก่
เมื่อกี้มันจับมันเจมเมื่อกี้
แล้วมาถ่ายรวมกันนะ
เฮ้ย
แบบไม่ต้องจับไก่
เอาไปยืนมายืนถ่ายรูปให้ไป ยืนมามายืนรวม
พี่จับไก่คนเดียวมาไม่ใช่ไก่พี่พี่จะโชว์
เอาหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
หันหน้ามามันตกด่าอย่าอย่าอย่าแม่เห็นนะ
นี่ครับ ไก่ใครครับ ไก่ใครไหนบอกได้ไก่ใครตัวเนี้ย
ไก่เกม
ไก่เกม
แล้วก็ อุ้ย
ไก่เออ
หน้าหน้าไก่นะครับ หน้าไก่
น่านะ
หน้าหน้าคนเลี้ยงไก่ครับ ฟันหลอนะครับ อ่า
ฟันลิ้นด้วย
ปลา ปลาที่ขอเอาไก่มาออกมาเล่นด้วยได้ไหม
ไม่เอาอะ
ไก่นี่มันไม่วิ่งหนีเกมไก่จะหลับแล้วไก่เกม
เดี๋ยวมันโตแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรมัน
แต่ตัวแต่ตัวเดียววิ่งตุ๊ดตุ๊ดไปเลย
หลับ ไก่หลับแล้วเนี่ย
ฮะ
หลับแล้ว
ป๋า
หลับยัง
ตัวเดียววิ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไปเลย
หลับยังป๋าไก่นี่มันไม่
ใช่เหรอ
เกมเกมปล่อยเลยนะเกมปล่อย
วิ่งหนี
ทำไมอะ
อย่าปล่อยไก่มันก็ไม่วิ่ง
พี่อุ้มมันนั่งอ่ะ
พี่พี่อุ้มอยู่เฉยๆ
ขออุ้มไหมอ่ะ
ฮะ
อย่าเดี๋ยวมัน
อุ้มมาไหมอ่ะ
อย่าเปิดเดี๋ยวบ้านอย่าเปิดเดี๋ยวไก่ตื่น
ป๋าได้ขออุ้ม
อุ้มอะไร
อุ้มไก่
แบบนี้มันชอบ ไป
เปิดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งตัวนี้มันวิ่งนะ
มันไม่วิ่ง
ตัวนี้ตัวนี้จับยากตัวนี้จับยาก
แบบว่าจับปากมันได้
เฮ้ยลูกกระตาน้องหลุดพี่มาด
คุย
อุ้ยเจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอลูก
เห็นไหม น่ะ
ไหนอะ
ลูกกระตาน้องหลุด
อุ้ยอย่าไปทำมันเลย
อุ้ยลูกก็ตายแล้ว
อะไร ลูกกระตา
ลูกตามันหลุดตัวนั้นน่ะ
ตัวเนี้ย
เออ เลี้ยงได้อย่าตีบาป
ปอบจัง
นี่เอาออกมาไหมเย็บ
เฮ้ยลูกกระตามันหลุดลูกกระตา
มา
เออ
ต้องสงสารอันนี้ไก่ใครวะ ไก่ลิฟต์ลิฟต์เหรอต้องสงสารว่ะ
ไก่เลี้ยบ ไก่จะตายแล้ว
เออ
เอฟโล
ไหนไก่ตาหลุดยังไงครับทำทำตาหลุดดิ
ไอ้ไก่ไก่ตัวนี้โคตรเท่อะตาหลุดไปข้างนึงแต่มันยังมีชีวิตโคตรเท่อะ
ใครอะ
ไอ้ตัวไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย
ใช่เหรอ แล้วไก่บัมไก่บัมไก่มาไหน
ไก่ดูนี่
เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไก่ตื่นไก่ตื่น
อุ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง
นี่ไงเกมตัวนี้มาล่อเดี๋ยวเกมตัวนี้มาล่อเดี๋ยว
พี่ลองเอาตัวนี้ปล่อย
ตัวอะไร
เอาถอยถอยถอยไม่ใช่เอาเดินมาล่อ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 
เดินมาลอกเดินเอาไปลอก
เออเนี่ยแหละล่อเลยล่อเลย
ให้มันตีกันเหรอ
ล่อเลยใกล้ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ดิ
อ๋อให้มันตีกันเหรอ
เอาคนออกเอาเด็กออกมาเด็กออกมาเดี๋ยวนี่มันไม่ตื่นใกล้ใกล้เดี๋ยวใกล้ๆนี่เดินไปดิ
ปล่อยแล้ว
ไหนอะ
เราให้มาสู้ดิ เดินไปดิลูก ลูกต้องเดิน
เออเอาดิเอาดิไก่ไม่สู้แล้ว
แรง ไก่มันมันจะกินอย่างเดียวเลยว่ะ
อีแดง
จะตั้งชื่อว่า ไอ้ขาวอันเนี้ย
ไก่พี่
ไก่เกม
ไก่พี่
เอาแล้วไก่มันตัวไหนบ้างมันตัวนี้ของใครตัวเนี้ย
ตัวนี้ ไก่พี่การ
ว้ายไก่พิการลูก
ไก่ที่ว่าชื่อป๋าไก่ที่ชื่อว่าไอ้ทอง
ไก่เกมเป็นตัวนี้
ฮะ
ไก่ที่ชื่อว่าไอ้ทอง
พี่มาไก่เกมตัวนี้
เอ๊ะไก่ชื่อว่าไอ้ทอง
เออ
ไอ้ไก่เดียวใช่ป่ะเดียวให้เก่ง
ไอ้ทองไก่พี่ชื่อไอ้แดงแดง
ไอ้แดงมันเป็นหนักสูง
นี่อ่ะแดง
ไอ้ ชื่ออะไรรู้ไหม
มันเป็นหนักบาง
อันนี้คือ
เออ
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้วาลูนังวาลาเลกี้กีมันเป็นนัก
ตัวเทพสุดละ
ออกมาแล้วเจองูแล้วงั้นน่ะ
เฮ้ย
เอาไอ้ลิฟต์ขึ้นมาเอา
ไอ้ยามึงอย่าปล่อยมัน
ไก่ที่ชื่อไก่ที่
ไป ไอ้ทอมมันหลุด
เฮ้ย ไม่ต้องต้องเดี๋ยวมันก็มา ปล่อยมันเลยปล่อยมันเลย
ไก่เกมชื่อว่าเสือ
ไอ้บอ
มันตีกันเดี๋ยวมันตีกัน เฮ้ย จับจับดิจับดิ
ตีตีตีกันแล้วตีกันแล้ว
จับดิ ตีกัน
ตีกันแล้วตี
ตีกันแล้ว
เอาไก่พี่มาเอง
เบาๆเออ
จะปล่อยทำไมวะไอ้บาม
เอ็มเกม
เอามาเก็บเลยมาเก็บเลย
บอลไปไปไปเดี๋ยวมันตีกัน
เอาเออ
ไปไป
เออ
มาดิ มาดิ มาดิ
เอามาเอามาดิเอามา
เอามาเจ๊ปล่อยไปแค่ปล่อยออกมาหลุดเลยอะ
มันซนหายเลยว่ะ
เออ อุ้ยน้ำน้ำเต็มเต็มค่ะเต็มเต็มบทมันเลยอ่ะบ้าบาเบบาบาบาเฮ้ย
เอออย่าอย่าไปเอาออกอย่าไปเอาออกพอแล้วพอแล้ว
เมื่อกี้เกือบตายอ่ะ
ตกใจหมด
ไก่เกมอ่ะ
เออไก่เกมจะตายอ่ะ
เฮ้ย เอาไป เอาไปเผา
จ้า
เอฟมานี่เร็วเอาเบียร์งั้นเดี๋ยวไปบ่ายก่อนไปบ่ายกล้องไปแล้วเร็วยืนยืนยืนไปพูดพร้อมกันไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปใหม่นะคะ
ไก่ไก่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาพูดเร็วพูดเร็ว
บ๊ายบาย เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปใหม่
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เออ